รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ เราคงได้ข่าวเรื่องแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล มีคนเสียชีวิต มีคนเจ็บป่วย มีคนไม่มีที่อยู่ วันนี้ในรายการรักลูกถูกทาง อยากจะพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันที่คุณพ่อคุณแม่ มองดูสถานการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในเนปาลแล้วมองดูว่า เราพัฒนาสมองของลูกของเรา ไปถึงตรงไหนแล้ว ถ้าเรานึกถึงว่าสมองของคน มี3ส่วนใหญ่ๆส่วนในสุด ส่วนใหญ่สุด ส่วนล่างที่เป็นแกนสมองที่เรียกว่าก้านสมอง ก็คือสัญชาตญาณของการอยู่รอด ระดับที่2อยู่ตรงสมองส่วนกลางก็เป็นเรื่องของความผูกพัน เป็นเรื่องของความรัก เป็นเรื่องของความเกลียด เป็นเรื่องของอารมณ์ สมองส่วนบนซึ่งเป็นสมองที่มนุษย์มีเป็นจำนวนมากทีเดียว สมองส่วนนี้เป็นสมองใหญ่แล้วก็ซับซ้อนเหมือนกัน ซับซ้อนตรงที่ว่าดูแลการ ใช้ตา ใช้หู ใช้จมูก ลิ้นกาย เข้ามาอยู่ในส่วนนี้ได้แทบทั้งหมด แล้วก็มีส่วนสำคัญที่เป็นเรื่องของ ความรู้สึกทางศีลธรรม อยู่ด้านหลังกระบอกตานี่ เป็นส่วนศีลธรรมที่จะบอกว่า มีความดี ที่ทำแล้วจะมีความสุข ทำดีเพื่อได้ช่วยคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่คิดว่ามนุษย์ มีหน้าที่ของสมองต้องทำอยู่8อย่าง เป็นเรื่องของการใช้ภาษา เป็นเรื่องเคลื่อนไหว เป็นเรื่องรู้จักตนเอง เป็นเรื่องของการรู้จักเหตุผล และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญใน8ประการนั่นก็คือ ความเข้าใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่น ซึ่งหน้าที่ของสมองทำได้ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่เกิดแผ่นดินไหวในเนปาล หันมามองดูเป็นเหตุการณ์ นอกจากว่าเราต้องช่วย ให้ลูกได้เห็นว่านอกจากเมตตาแล้วกรุณาด้วย คือการที่จะมีคุณธรรม มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนอื่น อยากจะช่วยเหลือคนอื่น เห็นชีวิตคนอื่น ความต้องการคนอื่น มีความสำคัญ ที่เราต้องดูแลและรับรู้เช่นเดียวกัน ถึงจะเรียกได้ว่าเราช่วยลูกพัฒนาสมองได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดจริงๆ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง